สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ เอส ยู วี Premium มานำเสนอหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นรถยอดนิยมในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งในเรื่องสมรรถนะการขับขี่และความหรูหรา ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ NISSAN X-TRAIL Hybrid ปี สองพันสิบหก นั่นเองค่ะ มาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ตรงกระจังหน้าเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากๆเลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงินนะคะ เพิ่มความโดดเด่นและยังตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ริ้วรอยรอบคันของคันนี้นะคะ ถือว่าน้อยมากๆค่ะ คันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำจากที่ไหนแน่นอนเลย และตัวบอดี้ของเขามาได้ทรง เอส ยู วี ด้านบนนะคะ มีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ด้วยค่ะ ทุกอย่างนะคะยังดูใหม่อยู่และที่สำคัญเลยค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Entry ด้วยค่ะ เพียงแค่เราพกกุญแจติดตัวไว้ แล้วก็กดตรงมือจับเบาๆนะคะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ และถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถนะคะ ก็สัมผัสตรงมือจับเช่นกันค่ะ ก็จะสามารถเปิดออกมาได้อย่างสะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถนะคะ ดูแข็งแกร่งบึกบึนมากๆค่ะ ด้านบนเขาจะมีสปอยเลอร์มาให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลย ถัดกันมาตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมตรงกลางนี้นะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยค่ะ เราสามารถเปิดได้อย่างสะดวกสบายง่ายดายโดย control ผ่านรีโมทตรงนี้ได้เลยค่ะ ภายในคือกว้างมากๆค่ะ สามารถขนสัมภาระได้แบบเยอะเลย จะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลย หรือถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารแล้วค่ะ บอกเลยว่าดูทันสมัยหรูหรามากๆเลย เฉพาะนะคะที่โดดเด่นเลยนะก็คือเบาะของเขาค่ะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเกรดคุณภาพมากๆ ทำจากเบาะหนังแนปป้านะคะ และยังตัดคาดด้วยเส้นสายสีดำเพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีกค่ะ ตรงในส่วนของพนักพิงของเขานะคะ ก็ยังสลักด้วยลาย Nissan X-Trail เท่ๆเลยค่ะ และยังที่สำคัญนะคะ ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วย ทางในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็ทำออกมาได้หรูหรามากๆ ตกแต่งด้วยลายเครปล่านะคะ และยังตัดด้วยวัสดุ soft touch สีน้ำตาลแบบนี้นะคะทำให้เพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีก คอนโซลด้านหน้าด้วยก็เช่นกันค่ะ มาด้วยโทนสีดำนะคะ สลับกับลายเครปล่า คอนโซลกลางค่ะ มีหน้าจอมาให้ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ เชื่อมต่อบลูทูธได้ และที่สำคัญมีระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยค่ะ เป็นแบบเรียลไทม์ด้วย ถัดกันมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบ ปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ ปุ่มปรับแรงลม และเป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระด้วยค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที และที่สำคัญนะคะ คันนี้ก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ สี่ หรือขับ สอง ก็เลือกปรับตามความต้องการการใช้งานของเราเลยค่ะ ในส่วนถัดกันมาด้านหน้านะคะ ของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งนอกจากจะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วนะคะ ก็ยังมี Adapt Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ มีคำสั่งเสียงมาให้ด้วย มาพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine ค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีไอเทมต่างๆ ซ่อนอยู่อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางตรงนี้นะคะ ยังสามารถวางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่งค่ะ และเปิดออกมาตรงนี้ก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เช่นกันนะคะ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ นี่เลยเป็นสามารถใส่เอกสารที่สำคัญได้ด้วย บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยด้านหน้า เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ถือว่ากว้างมากๆค่ะ และการดีไซน์ก็หรูหราเช่นกันมาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ นั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์มากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ห้องกว้างๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนด้วย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ค่ะ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย